สัตหีบกองทุนสวัสดิการชุมชนเทศบาลเขตอุดมศักดิ์แล้วก็วรรณศิลป์ไม่สิ้นสายขอเรียนเชิญทั้งหมดนะครับทั้งหมด 21 ชมรมขึ้นเวทีเลยครับเพื่อ รับมอบของที่ระลึกจากประธานชมรมผู้สูงอายุภูตะหลวงครับขอเรียนเชิญเลยครับ คุณกราบงามๆเลยนะครับขอความกรุณาอย่าเพิ่งกลับบ้านนะ งานผมกล่อย ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าเราเริ่มต้นงานช้าไปนิดหนึ่งไม่เป็นไรนะครับอย่าเพิ่งกลับนะอาหารหมดแล้วก็นั่งคุยกันเรายังมีชุดแสดงอีก2ชุด แล้วก็มีการร้องเพลงเต้นระบำสนุกสนานกันอีกมากมายนะครับอย่าเพิ่งกลับบ้านนะครับ ผมอยากให้ท่านนั่งคุยกันเรื่อยๆนะครับคืนนี้เที่ยงคืนแล้วก็อยู่กันได้นะครับเพราะวงดนตรีผมจ้างไว้ถึงเที่ยงคืนนะ ยังอยู่ต่อได้นะครับ ในช่วงนี้ขอเรียนเชิญประธานมอบ ของที่ระลึกจากชมรมผู้สูงอายุภูตะหลวงให้กับประธานชมรมและตัวแทนต่างๆของชมรมนะครับขอเรียนเชิญเลยครับ ท่านคงจะมองเห็นนะครับผู้ว่าปรากฏบนเวทีทุกครั้งที่มีชมรมต่างๆนะครับ เอาถ่ายรูปร่วมกับประธานชมรมครับ ท่านคงจะเห็นหน้าเห็นตาแล้วนะไม่ต้องบอกว่าใครบ้างนะครับ เพราะว่า ท่านทั้งหมด 18-19 ท่านนี่ท่านเสียสละเพื่อชมรมผู้สูงอายุต่างๆของพื้นที่สัตหีบของเรานะครับจริงๆแล้วมีทั้งหมด30 กว่าชมรมนะครับวันนี้มาประมาณ18 คน18 ชมรมขอขอบพระคุณมากครับ ช่างภาพถ่ายไปแล้วขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอขอบคุณมากครับขอขอบพระคุณอย่างสูงครับ ท่านอย่าว่าผมนะเพราะว่าต้องการจะเร่งเวลานี่มัน เที่ยงกว่าแล้วนะครับ เดี๋ยวท่านหนีกลับก่อนการแสดงของผมอีกตั้งหลาย